จีจีนายพาพวกเรามาที่นี่ทำไมเหรอ
เอสแดดดี้นายยังจำทีมที่เคยมาซ้อมกับพวกเราที่สนามนี้ได้หรือเปล่าล่ะ
โอ้ฉันนึกออกแล้วล่ะ ทีมมีเขาไง
ทีมมีเขาไงฮะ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 
ทีมมีเขาอะไรเนี่ย ชื่อทีมแปลกจัง
เออเป็นทีมที่มีเขาสัตว์ไงล่ะแบบเนี้ย เออ ก็เหมือนพวกวัวหรือว่าแพะที่มีเขานั่นแหละมันไล่ขวิดเราอะ
ใช่ถูกต้องที่สุด ฉันชวนพวกเขามาแข่งอีกเหมือนตอนนั้นเลยเราต้องสนุกกันแน่ๆ
แล้วพวกเขาอยู่ไหน
ริกเตอร์ทางนี้
เฮ้ย
เฮ้ยฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยดีไหมคอตตัน
แล้วนายโมรออะไรอยู่ล่ะจีจี
เอออืม
ฮะฮะฮะเฮ้ย
ตอนนี้นะฉันมีพลังวิญญาณเป็นของตัวเองแล้วนะคอตตัน
มีไปก็เท่านั้นน่ะยังไงนายก็ต้องแพ้ฉันอยู่ดี
เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันพลังวิญญาณแปลงร่าง
เฮ้ย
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 เฮ้ย เริ่ม ฮะ พลังวิญญาณเปิดใช้งาน
ฮะ โอ้ นี่ชุดทีมของเรานี่นะดูเจ๋งสุดๆไปเลยนะ
ฮะฮะฉันรู้สึกว่าพลังมาเต็มมากเฮ้ย ดูกันว่าทีมพยัคฆ์น้อยของเรายิ่งใหญ่แค่ไหน ผู้โจมตีจะถูกเลือกแบบสุ่ม
ฮึบฮึฮะ
อย่าเออ
ฉันจะแสดงให้เห็นว่าการฝึกหนักมันได้ผลยังไง
งั้นก็รับลูกขว้างเต็มพลังของฉันให้ได้นะ
ฉันเองแค่ลูกบอลแบบนี้ฉันรับได้ด้วยมือเดียว เฮ้ย เยอะเยอะ เออ
จีจี
เออก็แค่พลาดนิดเดียวเองวางใจเถอะลูกต่อไปฉันรับได้แน่นอน